ครับ สวัสดีครับผม เช้านี้ที่สกลนคร เสน่ห์อิ่มบุญสุขอสวัสดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและฝั่งลาว ตามหาจนเจอสมุนไพรนี่คือบวบลม หรืออีกอย่างหนึ่งเขาก็เอื้อนต้น โกดพุงปลาหรือจังหวัดใดเอื้อนในใดคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยพี่น้องเด้อผมตามหามาหลายปีเติบพี่น้องเพิ่งเจอ สี่ปีห้าปีหาบ่เจอเพิ่งมาเจอนี่ เข้าป่าเจอโดยบังเอิญพี่น้องเอ๋นี่ก็ได้เจอโดยบังเอิญเทวดาสุขหลังใสหรืออาจารย์สุขหลังใสบวบลมนี่มีประโยชน์อย่างเฮ็ดอย่างได้ซ้อยอย่างได้ ให้ตัวบวม ไตบวมตัวบวม เข้ามาเบิ่งเข้ามาฟังนะพี่น้องเด้อเพื่อสิมีประโยชน์ต่อท่านนะพี่น้องเนาะ ไผตัวบวมไตบวมให้ท่านปาดเอา มักบวบลมนี้ ล้างน้ำดีๆและเอามาแช่น้ำกินนะพี่น้องเด้อเอาทั้งยางทั้งหากทั้งใบทั้งดอกทั้งฝนทั้งผลของพวกนี้นะพี่น้องเอามาแช่น้ำกินเลย กินไปสักระยะหนึ่งจะเฮ็ดให้ตัวบวม ไตบวมของท่านนั้นดีขึ้นเด้อพี่น้องเด้อหรือจะบรรเทาเบาบางหรือหายในที่สุดนะพี่น้องเนาะ มันบ่เบื่อบ่ตาเสน่ห์มากไหมเจ้านี่ บ่เบื่อพี่น้อง บ่ตายพี่น้องถ้าเบื่อถ้าตาย เสน่ห์อิ่มบุญสุตายก้อนหมู่เพราะหยัง กินมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยพี่น้อง ถ้ามันตายก็ตายตั้งแต่เป็นเด็กน้อยพอละพี่น้องเพราะหยังบวบลมนี้เพิ่นสามารถช่วยเอาไปเฮ็ดข้าวหลามได้พี่น้อง มาเข้าแล้วปาดจุกเพิ่นออกเอาข้าวยัดเข้ายัดเข้ายัดเข้าแล้วไปเผาไฟพี่น้อง แล้วมันจะหอมหอมพี่น้องหอมแบบมหัศจรรย์แซ่บพี่น้องเล่เล่สีเล่เล่เวลาเป็นข้าวมาข้าวหลามมาเนี่ยหอมแซ่บพี่น้องเอ้ย เพิ่นยังสามารถช่วยไปบรรเทาอาการพวกเบาหวาน ความดันได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ ไผเป็นเบาหวานไผเป็นความดันเอาไปแช่น้ำกินลองเบิ่งพี่น้องเพื่อสิมีประโยชน์ต่อท่านเพื่อเบาหวานท่านดีขึ้นเพื่อ ความดันท่านดีขึ้น เพิ่นยังสามารถ ซอย แก้หอบ แก้หืดได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ แก้อ่อนเปียเพลียแรงซอยเสริมสร้างร่างกายท่านหญิงท่านชาย ให้ดีขึ้นพร้อมพี่น้องสมุนไพรหมักบวบรวมนี้ประโยชน์ดีมีหลายอย่างนะพี่น้องเด้อใครเห็นไผหัวจักอยู่กลางโคกกลางป่า เอามาแซ่น้ำกินเราเบิ่งนะพี่น้องเนาะเพื่อมีญาติพี่น้องท่านเป็นตัวบวมไตบวมลืมบอกไปว่าพวกตัวบวมไตบวมนั้นห้ามกินถั่วนะพี่น้องเด้อ ถั่วทุกชนิดห้ามกินผักทุกชนิดห้ามกินงดกินก่อนนะพี่น้องเด้อ งดกินก่อนมันดีขึ้นแล้วจึงกินพี่น้องเพราะเฮาเป็นโรคตัวบวมไตบวมมันมีข้อห้ามมันแพ้เดียวกับถั่ว ถั่วลิสงหรือถั่วอะไรก็ได้เป็นถั่วฝักถั่วอะไรห้ามกินพี่น้องเออเป็นพวกผักพวกหยังก็ห้ามกินนะพี่น้องเด้อให้กินดีซะก่อนแล้วจังกินพี่น้องเออเพราะ โรคนี้มันแพ้พวกถั่วพวกผักนะพี่น้องเนาะ เอากินแล้วให้ท่านอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าไข้ให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านเลยครับเด้อขอขอบคุณขอบคุณที่เข้าให้กำลังใจเสน่ห์อิ่มบุญสุครับผมขอบคุณครับผมบ๊ายบาย